สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบกันในยามเย็นวันจันทร์นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ ผู้ที่ยังไม่ถูกนะครับ เขาบอกว่าชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะครับ วันที่ 16 เจอกันใหม่นะครับผมก็ประมาณนี้ก็เล่นพอสนุกสนานนะครับ ได้ตื่นเต้นนะครับ ได้ลุ้นเนาะประมาณนั้นนะครับผมสำหรับท่านที่ <coughs> ถูกรางวัลเดี๋ยวผมส่งวัตถุมงคลไปให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าลูกค้าเช่าพระเดี๋ยวผมก็จะแนบไปให้นะครับ พยัญหลวงปู่ศิลานะครับ ส่วนท่านใดเสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจต่างๆ ก็เข้ามารับชมรับฟังวันนี้มีมาแบ่งปันกันไม่เก่าค้าเค้ากันไปเหมือนเช่นเดิมสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามหากท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดทุกๆ EP ที่ผมลงเผื่อใน EP นั้นครับอาจมีวัตถุมงคลเครื่องรางเหรียญคณาจารย์ที่ท่านอยากเช่าบูชาอยู่ก็เป็นได้ โดยช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับเบอร์โทรเราขึ้นไว้ให้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว 0875728906 หรือจะทัก ID Line ก็ 0875728906 เช่นกันและสิ่งสำคัญที่เรายังคงเน้นย้ำกันมาตลอดและเสมอมาวัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างเลยอยากจะฝากทุกท่านดูให้ละเอียดดูให้ชอบดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการหากองค์ไหนผมไม่ทราบก็ต้องขออภัยหรือถ้าองค์ไหนลูกค้ามองดูแล้วไม่ค่อยมั่นใจก็สามารถปล่อยผ่านก่อนได้ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับเรามีมาแบ่งปันกันทุกๆวันอย่างแน่นอนเดี๋ยวมาเริ่มเป็นองค์แรกเลยผมได้เหรียญกลมเนื้อทองแดงหลวงพ่อจาด นี่นะครับเหรียญกลมเนื้อทองแดงหลวงพ่อจาด ผิวหิ่งๆเดิมๆเนื้อทองแดง ผิวสัมผัสบ้างนะครับแต่ก็ยังเห็นรายละเอียด เหรียญกลมห่วงเชื่อมหลวงพ่อจาดปั๊มข้างเรียบด้านหลังพับปิดตารุ่นจอเจริญลาภไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ รายละเอียดยังชัดเจนอยู่นะครับเหรียญกลมหลวงพ่อจาด เหรียญเท่าขนาดประมาณเหรียญ10เนาะใหญ่กว่าเหรียญ10นิดนึงยังสวยอยู่เลยครับดู ผมเอา500บาทนะครับเหรียญกระไหลเงินนะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน นี่ เนื้อทองแดงกระไหลเงินพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันผิวหิ่งๆเดิมๆเลอะๆบ้างอะไรบ้างเอา500ครับแต่ยังพอเห็น เป็นทองแดงกระไหลเงินนะครับผิวก็เลยจะประมาณนี้ ทองแดงกระไหลเงินหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันหลังยัน นะครับหลังยันผิวหิ่งๆเดิมๆเลอะๆบ้างนะครับเอา500บาทครับผม500บาท500บาท ต่อมาเหรียญหล่อลงยาหลวงพ่อวัดเขาตะเขา วัดเขาตะเขาเห็นไหมครับเนี่ยวัดเขาตะเขา เหรียญลงยานะครับ เหรียญลงยาหลวงพ่อวัดเขาตะเขา ปี16 2516พ.ศ. 2516 ผิวเดิมๆนะครับเอา400 เอา400 บาทนะครับ400 บาท ลงยานะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดชำป่างามเนื้อเงินผสมนิกเกิลนี่นะครับเป็นเนื้อผสม สวยนะครับในห่วงเชื่อมแบบนี้ด้วยครับหู เนี่ยหูเชื่อมไว้แบบนี้นะครับห่วงเหรียญเนี่ย นี่เป็นสึกบ้างแต่ยังดูรายละเอียด เงินผสมนิกเกิลหลวงพ่อคงวัดชำป่างามฉะเชิงเทรา ด้านหลังมีรอยจานนี่ลองดูนะครับเห็นเส้นตรงกลางยันไหมครับ นี่ ยังเห็นจางๆอยู่ยังพอเห็นเป็นลายจาน นี่มีจานด้วยนะครับไม่ค่อยเจอนะครับเป็นเนื้อผสมผมเอา700ครับ700 บาทหลวงพ่อคงวัดชำป่างาม นี่700 บาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อทองคำ เหรียญเสมาเนื้อทองแดงกระไหลทองหลวงพ่อทองคำโอ้สวยดีนะครับไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับแบบนี้ เคยได้มาแต่นานละนะครับที่นนทบุรี นี่นะครับผูกพัทธสีมาไซใหญ่ไซน้อยนนทบุรีเหรียญที่ระลึกเหรียญแจก นะครับถามว่า2498คงไม่ใช่น่าจะเป็นแบบเขาอาจจะเขียนถึงว่าเป็นเหรียญรุ่น เหรียญแรกๆของท่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้อาจจะ ไม่ได้สร้างถึงกับยุค2498อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่สวยดีครับเอา500 บาท เหรียญเนื้อเงินลงยา หลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อเงินลงยาหลวงพ่อทวดหลังหลวงพ่อทิมอันนี้เหรียญรุ่นเลื่อนปี08ไม่ค่อยเจอนะครับเสียดายเจ้าของเก็บไว้ ผิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เป็นเนื้อเงินลงยาแล้วดูเส้น แต่ดูนะครับเส้นรายละเอียดหน้าตาเหรียญชัดมาก นี่นะครับเหรียญชัดมากเนื้อเงินลงยา เนื้อเงินลงยาเขียวนี่สีเขียวเหนียวซับ เป็นชุดลงยาเขามี3สีนะผมเคยเห็นนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับเป็นเนื้อเงินลงยารุ่นเลื่อนปี08หลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมอันนี้ผิวจะหิ่งๆหน่อย อาจจะเก็บไว้ไม่ค่อยดีแต่ดูนะครับเนี่ยดูเม็ดตากลมๆชัดอยู่เหมือนกันนะครับ รายละเอียดผมว่าก็ยังพอเห็นชัดเจนนะ เป็นเนื้อเงินผิวจะออกคำๆดำๆไปบ้าง นะครับแต่สวยไม่ค่อยเจอ 1,700 บาทครับผม 1,700 บาท เหรียญพระพรหมสี่เหลี่ยมนี่นะครับ เหรียญพระพรหมเหรียญสแตมป์สี่เหลี่ยมเนื้อทองแดงผิวเดิม ปี30นะครับผมนี่ หลักเมืองนครศรีนะที่ระลึกนะครับผมนี่ วันเสาร์นี่มีโค้ดยันตัวนะ นะครับ ประมาณปี 30 นะครับเหรียญสี่เหลี่ยม อันนี้เจิมยอดธงเศียรนะครับปลายยอดธงหลักเมืองนครศรีเขาจะเขียนว่าเศียรหลักเมือง นิยมเล่นหามีโค้ดนะครับ วันเสาร์เนื้อทองแดงเอา300ครับผม300บาท เหรียญหันข้างอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆผิวหิ่งๆสึกบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังพอเห็นดูตัวหนังสือครับ เหรียญหันข้างอาจารย์ฟั่น นี่นะครับเหรียญหันข้างอาจารย์ฟั่น เนื้อทองแดงรมดำผิวหิ่งๆเดิมๆหันข้างอาจารย์ฟั่นนะครับ ขอบตัดประมาณนี้ปี 07 รุ่นแรก ลองพิจารณาดูครับสวยอยู่เหมือนกันนะครับเอา600ครับ600บาท เอา600บาท600บาท รูปหล่อหลวงพ่อเงินกุท่ามะไฟหล่อโบราณเนื้อทองเหลืองเนื้อสวยมากครับดูผิว นี้เจ้าของเขาแพ็ค นี่จะบอกอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาเช่ามาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ผมแกะเอาซองมาเดี๋ยวนี้ผมฉีกซองออกมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเช่ามา300นะครับ300เนี่ยนะครับเนี่ยเขาเขียนไว้นะครับซีลไว้งั้นแล้วผมแกะซีลออกผิวสวยบอกเขาเช่ามา300เขาเขียนราคาไว้ นี่โอ้โหดูนะครับเนี่ยผมเพิ่งแกะเลยนะครับเนี่ย ความเดิมดูผิวดูเนื้อ กุท่ามะไฟนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน แต่ผมไม่มั่นใจว่าปีไหนโหแต่เนื้อแตกต่างเขาเช่า200เมื่อหลายปีมาแล้ว นะครับเขายังเขียนราคาติดไว้ในซองเลยคลาสสิกดีแต่ราคามันจะจางๆแล้วมันจะไม่ค่อยเห็นละ อันนี้หล่อโบราณท่ามะไฟ นะครับแต่ตอนนี้ก็ให้ราคาเขาหน่อยครับผิวสวยมากเลย นี่ดูนะครับเนื้อทองเหลือง พิมพ์ใหญ่ผมเอา700ครับ700บาท700บาทนะครับเขาเช่า3ปล่อยผม5ผมเอา7กันแล้วกันอ่ะแบ่งเบาๆนี่ครับผมพระหลวงพ่ออำสินแปลกๆอันนี้จะเป็นนี่อันนี้เริ่มจะเป็นเขาควายเผือกละเมื่อวานใครไม่ทันนะครับผมวันนี้ก็เลยไปขอแบ่งเขามา ก็เลยบอกว่าเมื่อวานนี้ผมเปิด700แต่ลูกค้ามาต่อผมจบไป550ผมก็เลยบอกกับเจ้าของว่า ราคาที่แบ่งผมมา500ไม่ได้ผมก็เลยไปได้ขอลดราคาตัวนี้มานะครับเมื่อวานนี้โอ้โหจบกันไป ชนพอดีครับกำไร50บาท นะครับนี่วันนี้แบ่งเท่าเดิมครับผมอันนี้พอไปขอแบ่งเข้ามาได้ สินสวยดีนะครับเนี่ยสินแปลกๆอันนี้เริ่มจะออกเขาควายเผือกละสีอ่อนๆละ สีสวยนะครับนี่ แกะโค้งแบบนี้มีรอยจานหลวงพ่ออ่ำ550บาทครับผมเท่าเมื่อวาน อันนี้จะเขาว่าเป็นกุมารทองหลวงพ่อกวยเนื้อสำริด นะครับกุมารทองเรียกทรัพย์กวักทรัพย์นี่นะครับเป็นหลวงพ่อกวย เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับใต้ฐานเขาจะมีรอยจานยันหลวงพ่อกวย นี่ใช่เลยนะครับ เนื้อสำริด กุมาร เก่าสวยดีนะครับเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับผมว่าไม่ค่อยมีนะ นี่นะครับเป็นเหมือนสำริดเงินเก่าเลย กุมารนะครับ เลี่ยมบูชาได้นะครับผมก็สูงไม่มาก <coughs> สูงไม่มากประมาณ4เซนนะครับสูงประมาณ4เซน เอา400ครับผมไม่ค่อยเจอนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นหล่อหนุมานนะครับผมนี่ มีรอยจานยันไม่มั่นใจว่าหลวงพ่ออะไรแต่เป็นหล่อโบราณเนื้อทองเหลือง นี่ดูนะครับมีรอยจานหน้าและหลัง คลาสสิกมากผมเอา350โอ้ใต้ฐานโอ้รอยจานเต็มเลย นี่เห็นไหมครับรอยจานเต็มหล่อโบราณเนื้อทองเหลืองเป็นหนุมาน นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ลิงเกาะหลักอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ที่จะสวยดีเอา350แล้วต่อมาเหรียญกลมฝาบาทนะครับหลวงพ่อทวดและสมเด็จพระจันทร์โต เนื้อฝาบาทเหรียญบาทน้ำมนต์เหรียญกลมแบบนี้ครับ เนื้อฝาบาทสวยเดิมมากนะครับ หลวงพ่อทวด ฝั่งนี้จะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตเนื้อเหรียญกลมบางคนเรียกเหรียญบาทน้ำมนต์ นี่ หลวงพ่อโตสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ สวยๆเลยครับไม่ค่อยเจอ เอา450ครับ สมเด็จหลวงพ่อคูณรุ่นแรกๆนี่อันนี้หายากเลย ไม่ค่อยเจอเลยนะครับสมเด็จหลวงพ่อคูณ ปี17เนื้อทองแดงผิวหิ่งๆเดิมๆมีรอยจาน นี่นะครับดู นี่ ด้านในเห็นไหมครับมีรอยจานแต่รอยจานเก่าแล้ว แต่ก็ยังพอเห็นอยู่นะครับนี่ นะครับมีรอยจานอักขระด้วย ผิวหิ่งๆเดิมๆแต่พิมพ์ชัดสวยมาก คลาสสิกมากครับดู สึกบ้างอะไรบ้างแต่ดูยังเห็นเลยครับปี17ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดโคกลัก อำเภอด่านขุนทดนครราชสีมาปี17นี่นะครับหลวงพ่อคูณ ปี17สวยเดิมนะครับเอา450เหมือนกันครับด้านหน้าตรงนี้มีรอยจานนะครับ450เหรียญหล่อ หล่อโบราณคาบเบ้าผิวเดิมเจ้าสัวปู่บุญ พิมพ์สวยดีนะครับผมแต่ถามว่าเป็นยุคปีไหนไม่มั่นใจแต่ดูพิมพ์ นี่ครับผิวแบบผิวไม่แต่งนะครับผมเป็นหล่อโบราณ เนื้อทองแดง นี่มีรอยจานยันด้วยนะครับ นี่มีรอยจาน คลาสสิกมาก เอาเท่ากันนะครับผมเอา450เหรียญหายากครับประมาณนี้450หลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมจับขอบเงินโหอันนี้ก็คลาสสิกมาก เนื้อทองแดงโหลองดูนะครับนี่ เขาเลี่ยมเงินเก่าอันนี้ดูกรอบเงินโบราณที่เขาเลี่ยมไว้เปิดโชว์องค์พระทำให้มีการสึกไปบ้างแต่ผมอยากจะบอกว่าขนาดสึกแล้วดูผิวรายละเอียดค่อนข้างเห็นอยู่ นะครับ หลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่ นี่แล้วดูงานเลี่ยมเงินเก่าใช้กันมา เห็นไหมครับ สึกแต่คลาสสิกลองพิจารณาดูนะครับเนี่ยเป็นเงินเลี่ยมเงิน เนื้อทองแดงปู่เอี่ยมถามว่าเหรียญจะถึงยุคเก่าเลยไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่ดูจากกรอบดูจากอะไรไม่ใหม่เขาใช้มาเนาะเอา 1,500 บาทครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนี่ อันนี้ก็เนื้อสวยนะครับดูเนื้อค่อนข้างจะแตกต่างเนื้อดูเก่าสวย จอบเล็กหลวงพ่อเงิน ถามผมว่าถึงยุคเลยไหมผมดูไม่เป็นผมก็ไม่มั่นใจ แต่ลองดูเนื้อนะครับ ถ้าใครสังเกตเนื้อดีๆจะดูแตกต่างหน่อย เนื้อดูเก่าเลี่ยมเงินมาผิวประมาณนี้ แล้วลงกล้องค่อนข้างชัดเจน เห็นไหมครับเดิมๆเลย ผมเอา 1,600 บาทจอบเล็กเลี่ยมเงินหลวงพ่อเงิน ต่อมาเหรียญเสมาปุดจงเนื้อทองแดงกระไหลทองผิวเข้มๆสวยๆโอ้โห กระไหลเข้มสวยดีจังเอา 1,500 เนื้อทองแดงกระไหลเนื้อกระไหลทองนะครับโหสวยจริงครับเหรียญเสมาหลวงพ่อจง นี่ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เหรียญเสมาหลังยัน ลองพิจารณาดูครับดูชอบนะผมเอา 1,500 บาทกระไหลเต็มเลย กระไหลทองสวยเลย 1,500 บาทเลี่ยมเงินมาพร้อมคล้อง รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เข่ากว้างหลังเต็มเนื้อทองเหลืองสึกไปบ้างแต่ก็ ประมาณนี้นะครับรายละเอียดยังพอมีเห็นบ้าง เป็นกรอบทองแดงเก่าแล้วดูสิครับผมนี่ดูห่วงข้างบนกิ่วเลยนะครับเพราะว่าเขาใช้ นะครับห่วงทองแดงกิ่วไปขึ้นไปด้านบนเลย นี่ คลาสสิกดีนะครับลองดูชอบนะ นี่เนื้อทองเหลือง เข่ากว้างหลังเต็มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ดูเลี่ยมเงินแบบโบราณกระเช้าเงิน คลาสสิกมากเอา600ครับ600 บาท ต่อมารูปหล่อหลวงพ่อกวยรูปหล่อปั๊มทองเหลืองหลวงพ่อกวย นี่องค์นี้ก็สวยอยู่นะมีเม็ดตามีรายละเอียด ได้มาอีกองค์หนึ่งนะครับ ผิวเดิมๆหลวงพ่อกวย ด้านหลังดูครับหลังหูเส้นคมๆชัดๆนี่นะครับรอยปั๊ม เส้นคมชัดหลังหูนะครับรายละเอียดผิวเข้ม นะครับกรอบอาจจะพาดูมัวๆหน่อยแต่ยังสวย องค์นี้เอา550ครับ550 บาท พระครูลุ่งวัดท่ากระบือเนื้อทองแดงกระไหลทอง ไม่ค่อยเจอโหแต่กระไหลสวยอยู่ เข้มดีเหมือนกันนะครับพระครูลุ่งวัดท่ากระบือ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองไม่ค่อยเจอนะครับผมผิวเข้มๆแบบนี้ เอา550นี่นะครับ550 บาทเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทอง พระครูลุ่งวัดท่ากระบือ ไม่รู้ว่า2484ตามหลังเหรียญไหมนะครับผมก็ไม่มั่นใจ ลองพิจารณาดูชอบแต่กระไหลเข้ม เจ้าของเขาเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้550 บาทครับ เหรียญกลมเนื้ออัปปาก้าหลวงพ่อเกษมปี15โอ้นี้ก็ไม่ค่อยเจอนะครับเหรียญกลม ตัวหนังสือผิวหิ่งๆครับแต่ตัวหนังสือชัดมาก นี่ หลวงพ่อเกษมที่ระลึกครบ5รอบนี่ หน้าตารายละเอียดยังสวยอยู่เลยนะครับ ปี15เอา500 บาทนะครับด้านหลังแบบนี้ เนื้ออัปปาก้าโอ้หลังชัดเจน กรอบมีรอยบ้างนะครับ เอา500 บาทครับ500 บาท เหรียญทำน้ำมนต์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำกระไหลทองใครไม่ทันคราวที่แล้ว นี่เลี่ยมมาพร้อม เหรียญทำน้ำมนต์กระไหลทองหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นี่รายละเอียดชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับสวยอยู่ กระไหลทองทำน้ำมนต์หลังยันแบบนี้รุ่นทำน้ำมนต์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเลี่ยมมาพร้อม400 บาท400 บาทนะครับ หลวงปู่ศิลากระไหลเงิน เหนือดวงเนาะไม่น่าจะใช่กระไหลเงินอัปปาก้าไหมครับน่าจะอัปปาก้า นี่นะครับหลวงปู่ศิลาอัปปาก้าอัปปาก้าครับผมเนาะ นี่ ผิวจะดูแบบ แบบหิ้งๆหน่อย แต่ดูรายละเอียดชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับ หลวงปู่ศิลาเนื้ออัปปาก้า เหนือดวงนะครับ ปี62ปี62นี่ประมาณนี้ เอา300พอครับผมเรียบมาพร้อม300 บาท300 บาทเหรียญหล่อ อาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง101นี่ เหรียญหล่อ เหรียญหล่อเสมาเนื้อชนวนทองชนวนแบบนี้นะครับ สวยนะครับผมเนี่ยพระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบง101หลังปิดตา ต่อโค้ดวทบ หมายเลข2443เนี่ยนะครับเอา300บาทครับ เนื้อชนวนนะครับ300บาทรูปภาพหลวงพ่อปานอัดกระจกพร้อมเขี้ยวเสือไซส์เล็กนี่ โอ้ภาพอัดกระจก เป็นภาพกระดาษประหลอดเก่าด้วยนะครับดูเห็นไหมครับเนี่ยกระดาษประหลอดเวลาสะท้อนแสงจะขึ้นเงาเห็นไหมครับ เนี่ยจะขึ้นเงาภาพเก่าอัดกระจกหลวงพ่อปาน แอคนี้ที่มีชื่อบอกมีตาปั๊มแล้วก็เขี้ยว เสือหลวงพ่อปานไซส์เล็ก มีรอยจาน เขี้ยวมีรอยลั่นหน่อยนะครับในช่วงหน้าช่วงอะไร เห็นไหมครับมีรอยแตกลั่นมาหน่อย นี่แต่โหรอยจานชัดเจน เขี้ยวแกะสวยนะครับลองดูครับพร้อมรูปภาพ ผมเอา850พอครับแบ่งเบาๆเขี้ยวด้านหลังมีรอยลั่นหน่อย850พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนี่เนื้อดินออกส้ม ไม่ค่อยเจอเลยนะครับช่วงนี้พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือน ยังสวยอยู่นะครับหลังยันโอ้เนี่ยยันชัดเจน ข้างหน้าอาจจะมีสัมผัสบ้างอะไรบ้างแต่หลังยังชัดอยู่เลยครับ ผมเอา350พอครับพร้อมตลับด้วย พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือน350ปิดตาปู่ยิ้มโอ้โหอันนี้ก็หายากใส่ตลับอย่างสวยเลยเนื้อผงคุกลักปิดทองปิดตาปู่ยิ้ม นี่นะครับปิดตาปู่ยิ้ม ใส่ตลับแล้วดูเนื้อ เอา400ครับผม ตลับมาให้เรียบร้อยแต่จะเป็นรุ่นไหนอย่างไรผมไม่มั่นใจ แต่รู้ว่าเป็นปิดตาปู่ยิ้มใส่ตลับไมคอนเอา400พอครับ พระนางพญา นี่ นางพญาเข่าโค้งพิมพ์คมชัดสวย ใส่ตลับเป็นทองแดงชุบนาค ตลับอันนี้แข็งแรงมากตลับหนามีน้ำหนัก โอ้พระก็สวยนะลองดูเนื้อดูผิวครับ เข่าโค้งพิมพ์ชัดมากอะ่ะผมเอา700ลองดูครับเนี่ย ค่อนข้างจะแตกต่างเนื้อผิวพิมพ์ เฉพาะตลับก็ 200-300 แล้วครับนี่แล้วดูเนื้อเข้มๆ เอา700ครับผมลองดูชอบนะครับ โอ้เนี่ยพิมพ์เนื้อสวยสมบูรณ์ ตลับลงตัวเป๊ะโอ้ดูพิมพ์คมชัดมาก700 บาท อันนี้จะเป็นนาคปก เนาะไม่รู้ที่นะครับเอา400ดูเก่าดีนะครับผมเนี่ย พุทธนาคปกประมาณนี้ เป็นพวกเนื้อโลหะ นะครับน่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองเก่า นี่นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นนาคปก ลอยองค์ เลี่ยมกรอบอลูมิเนียม เรียบร้อยกันน้ำ นะครับเอา400แป้งเจิมเดิมๆครับดูด้านใน เผื่อใครเอาเกิดวันเสาร์เนาะนาคปก อันนี้เป็นพระศิวลีกระดูกแกะ เป็นกระดูกแกะเป็นพระศิวลีไม่รู้ที่แต่รู้เป็นกระดูกแกะเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง แกะเป็นพระศิวลี ฐานบัวแบบนี้นะครับแกะเป็นพระศิวลี นี่กระดูกชัดเจน ไม่รู้ที่ เผื่อท่านใดชอบ เอา350ครับไม่รู้ที่ ลีลาและปกโพหลวงพ่อกวยไม่ได้เลี่ยมผมได้มาคู่กัน เนื้อว่านมวลสารอันนี้จะเป็นสมเด็จปกโพ โอ้สวยนะครับเนี่ย สมเด็จปกโพและอันนี้จะเป็นพระศิวลี เนื้อเดียวกันเลยครับเนื้อเดียวกันพระศิวลีพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อกวย เนี่ยนะครับ พิมพ์ใหญ่แล้วให้ดูด้านหลัง นี่นะครับด้านหลังตรงนี้จะเขียนว่าน่าจะเป็นรุ่นไหมครับร่มเย็นเป็นสุขมีตาปั๊ม มียัน นี่นะครับผมหลวงพ่อกวย นะครับ นี่ร่มเย็นเป็นสุขและนี้จะเป็นเหมือนเขียนยันแบบนี้ แม่ธรณีมวยผม นี่ยันตัวเดียวกันนะครับยันนี้ยันนี้ ไม่รู้ว่ารุ่นเดียวกันหรือเปล่าแต่เนื้อใกล้เคียงกันเลย แบบนี้นะครับมีตาปั๊ม อ๋ออันนี้จะไปออกที่ไหนครับเนี่ย ที่สระบุรีนะครับสระบุรีไม่ใช่วัดโคสิตาราม นะครับนี่ อ่านไม่ออกว่าอำเภอท่าหลวงเนาะสระบุรีนะครับนี่ออกสระบุรี วัด ซับลำไยอ๋อวัดซับลำไยเหรอครับผมสระบุรี หรือลพบุรี ท่าหลวงน่าจะลพบุรีมากกว่าวัดซับลำไยลพบุรีนะครับผม ออกวัดซับลำไยลพบุรีขอโทษทีนะครับนี่วัดซับลำไยลพบุรีนะครับลพบุรี นี่ออกนี่นะครับลองดูครับคู่นี้เอา ถ้าแยกก็องค์ละ250คู่ละ400ครับคู่ละ400เผื่อลูกค้าเอาไปเลี่ยมสวยดี ต่อมาเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบเนื้อทองเหลือง อันนี้ที่เขาเรียกชาวบ้านเขาเรียกว่าพิมพ์หน้าฝรั่ง หล่อล่ำนะครับผมนี่หล่อล่ำจมูกโด่งเขาเลยเรียกว่าเป็นแบบ คล้ายๆแบบองค์ใหญ่อะครับพิมพ์แบบหล่อโบราณพิมพ์หน้าฝรั่ง ประมาณนี้นะครับแต่ถามว่าปีไหนผมไม่มั่นใจเป็นเนื้อทองเหลืองเก่า เอา500อะครับผมเนี่ยสวย หลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนจังหวัดพิจิตร เอ้ยเพชรบูรณ์ขอโทษทีหลวงพ่อทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์หลวงพ่อทบ เป็นที่เขาเรียกกันว่าหล่อโบราณพิมพ์หน้าฝรั่ง ประมาณนี้นะครับเป็นหล่อโบราณ นี่ เนื้อทองเหลืองเอา500ครับ อันนี้จะเป็นสมเด็จเนื้อดินวัดพระปางนี่ วัดพระปรางนะครับเป็นสมเด็จเนื้อดินด้านหลังจะเป็นนี่ นะครับประมาณนี้นะครับเนื้อดินวัดพระปาง วัดพระปางสมเด็จเนื้อดิน สวยเดิมนะครับเอา300ครับ สมเด็จวัดพระปางแต่เขาไม่ได้ระบุปี เป็นเนื้อดินเลี่ยมมาพร้อม300 บาทวัดพระปางชัดเจน สมเด็จนะครับเนื้อดิน รูปภาพหลวงปู่ทิมหลังปั๊มยันนี่จับขอบเงินเรียบร้อยอัดกระจก อันนี้กรอบเป็นเงินนะครับผมแล้วเขาก็เลี่ยมพลาสติกคลุมไว้สวยดีนะครับนี่ รูปภาพหลวงปู่ทิมได้กรอบกระจกกรอบกระจกแล้วขอบเป็นเงินเนี่ยครับขึ้นเกลียวแบบโบราณเลย ภาพขาวดำหลังดูตาปั๊มหมึกสีน้ำเงินชัดเจนไม่ค่อยเจอครับเอา900เนื่องจากว่าด้านในเป็นจับขอบเงินขนาดห้อยคอ หลวงปู่ทิม900 บาท พระล่วงหลังลางปืนพิมพ์ใหญ่นี่ ออกสนิมแดงคาบไข่ประมาณนี้ พระล่วงหลังลางปืนองค์นี้เอา500 บาทพอครับ500 บาทเลี่ยมมาพร้อม หน้าอาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่แต่ก็พอเห็นอยู่ นะครับมีคราบไข่ภาพกุประมาณนี้ พระล่วงหลังลางปืน พิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่ สูงประมาณ8 เซนครึ่งนะครับ8 เซน500ครับผมเรียบมาพร้อม500 บาท และมีดหลวงพ่อเดิมนี่ด้ามงานปอกงานเลี่ยมเงินสลับหน้าใครที่แล้วใครไม่ทัน3 นิ้ว รวม3 นิ้วมีดสาริกาด้ามงานปอกงานหลวงพ่อเดิม สวยมากนะครับนี่ คราวที่แล้วจะมีนาคแค่เส้นเดียวเนาะแต่นี้มีนาค1 2 3 4 5นาค5เส้นเลยครับผมนี่ เลี่ยมแบบโบราณนะครับเลี่ยมเงินสลับนาค เป็นชิ้นงานแกะนะครับเป็นชิ้นงานทั้งอัน นี่นะครับมีดสาริกา3 นิ้ว เป็นหลวงพ่อเดิมโอ้โหใบสนิมใบประมาณนิ้วครึ่งเนาะ นี่นะครับใบประมาณนิ้วครึ่ง ใบนิ้วครึ่งนะครับสนิมขึ้นหน่อย เกอะนิดนึงนะครับโอ้โหแต่ได้ความคลาสสิก
ของฉัน
ใบนิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ปิดบลูทูธด้วยนะ มันจะได้ออกไหม มึงเอาโฉนดมาถ่าย